วันนี้ เรามาฟังอานิสงส์ ของศีลห้า อานิสงส์ของการรักษาศีลห้า มันเป็นศีลอยู่ ในอริยมรรคมีองค์แปด ศีล บางทีเรา ชาวพุทธก็มองข้าม อย่างเช่นคำว่าศีลสมาธิปัญญาบางคนไปเอาปัญญาเลย สมาธิก็ไม่เอา บางคนไปเล่นสมาธิเลย แล้วก็ไปปัญญาไม่เอาศีล แต่หารู้ไหมว่าศีลนี่แหละ เป็นบันไดให้เกิด สมาธิ เป็นบันไดไปสู่สมาธิและปัญญาเป็นปัจจัยถึงนิพพานด้วย ว่าการรักษาศีลนี่ อย่างเช่นศีลห้านี่เป็นการรักษาใจ รักษาใจของเราให้ปกติ จิตที่มีศีลนี่มันปกติ คือปกติแล้วแต่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ เป็นกุศลเป็นกุศลจิตมีศีลนะ แต่ถ้าจิตดวงใดไม่รักษาศีลนะ ละเมิดศีลอยู่ปกติ คือปกติเป็นคนทุศีลอยู่แล้วเนี่ย ก็คือจิตของผู้นั้นก็ปกติก็เป็นอกุศลอยู่ตลอด คือเต็มไปด้วยอกุศล อกุศลให้ผลเป็นทุกข์ เพราะนั้นการ ไม่รักษาศีลก็คือเป็นการพอกพูนอกุศล เป็นการอยู่ในกองทุกข์ ซึ่งจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยมันเป็นเช่นนั้น เพราะนั้นผู้ที่มีศีลนี่ จึงปฏิบัติง่าย ปฏิบัติง่ายนะ เพราะอะไรเพราะว่าผู้มีศีลไม่ฆ่าไม่ลัก ไม่พูดผิดในกามไม่พูดปด ไม่ดื่มสุรา เมื่อจิตมันไม่ละเมิดศีลจิตมันก็เป็นปกติ เมื่อเป็นความเป็นปกติมันก็เป็นกุศล กุศลให้ผลเป็นสุขจิตใจนั้นจะผ่องใสแล้วก็เบิกบาน เมื่อจิตใจไม่มีอกุศลใช่ไหมล่ะผ่องใส แล้วก็เบิกบาน เมื่อจิตเป็นปกติอย่างนั้นเนี่ยเวลาเจริญสติ มันเกิดง่ายนะ เพราะพื้นฐานมันเป็นกุศลอยู่แล้ว แม้แต่เรารักษาศีลเนี่ยสติมันก็เกิดในขณะรักษาศีลไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันสำรวมระวังอยู่มันเป็นสติเป็นสมาธิไปในตัว พอมาเจริญสติ สติก็เกิดเจริญสมาธิสมาธิก็เกิด ถ้าสติ แข็งแกร่งแล้วเป็นสติพละเป็นสมาธิพละปัญญาก็เกิด อันนี้เพราะอาศัยศีล ชาวพุทธบางทีมองข้ามศีลห้านะไม่รักษาศีลเลยไปปฏิบัติธรรม พวกเราก็พอจะดูออกว่ามันเป็นไปได้ยาก อย่างเช่นคนไม่รักษาศีลเลยเนี่ยจิต เป็นอกุศลสั่งสมมาหลายปี แล้วก็เล่าร้อนอยู่จิตต้องเป็นอกุศลมืดดำอยู่แล้วก็เล่าร้อนเป็นทุกข์ จิตเดือดพุบพับพุบพับพุบพับอยู่ พอมาเข้าวัดกับเพื่อน มานั่งสมาธิ มันก็ต้องมารับกรรมที่ทุศีลมา วิบากมันให้ผลกับจิตก็ฟุ้งซ่าน เดือดร้อนเป็นทุกข์ แล้วก็บ่นว่าทำไม ผมทำสมาธิไม่ได้ ทำไมโยมทำสมาธิไม่ได้ นึกว่าตัวเอง คงไม่มีบุญวาสนา <laughs> คิดอย่างนั้น แต่หารู้ไหมว่า เราปล่อยให้จิตของเรา ไปอยู่กับอกุศลและการทุศีลตลอดมันก็เลยทำไม่ได้ อันนักปฏิบัติถ้าจะให้ดี จะให้ไว รักษาศีลให้ดีนั่นแหละการรักษาศีลคือการรักษาจิต ให้ปกติ เมื่อรักษาจิตปกติจิตเป็นกุศลมันก็เป็นสุข ถ้าไม่รักษาศีลก็เป็นการทำลายดวงจิตนั่นแหละ ทำลายชีวิตตนเองให้เป็นทุกข์ เป็นการนำ อกุศลนำอกุศลเข้ามา ท่านจึงกล่าวว่า สีลังโลเกอนุตตรัง สีลังโลเกอนุตตรัง ศีลเป็นเยี่ยมในโลก ไม่ได้กล่าวว่าสมาธิเป็นเยี่ยมในโลก ไม่ได้กล่าวว่าปัญญาเป็นเยี่ยมในโลกนะ สมาธิใดไม่มีศีลแป๊บเดียวก็พังปัญญาใดไม่มีศีลแล้วก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ นั้นเมื่อศีลดีจิตเป็นปกติแล้วเนี่ย มันก็เป็นเหตุให้สมาธิ ปัญญาเกิดขึ้นได้ง่ายถ้าศีลไม่ดีนะสมาธิก็จะเป็นมิจฉาสมาธิ ปัญญาจะเป็นมิจฉาทิฏฐิไป อันพวกเราก็พยายาม ประคับประคองรักษาศีลเราให้ดี ที่จริงแล้วนี่ ผู้ที่เขาไม่รักษาศีลเขาก็อยู่ร้อนนอนทุกข์นะ ถ้าเรา ปฏิบัติอยู่นี่เราก็จะมองว่าเราอยู่ในศีลมันเป็นสุขพวกที่ไม่รักษาศีลเป็นทุกข์ เหมือนกับอานิสงส์ศีลที่ พระท่าน พูดในสงฆ์ศีลตอนนั้นศีล สีเลนะสุคติงยันติ ศีลนำให้เกิดสุขสีเลนะโภคสัมปทา ศีลนำให้เกิดโภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลนำไปถึงนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายพึงรักษาศีลของตนให้บริสุทธิ์เถิดนะ สีเลนะสุคติงยันติศีลนำให้เกิดสุข ถ้านักปฏิบัติจะเห็นแล้วศีลนั้นเป็นสุข การอยู่ในศีลห้ามันเป็นสุข ไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดส่อเสียดจะเพ้อเจ้อแล้วก็ไม่ดื่มสุรานะ เพราะจิตเป็นปกติ แต่เมื่อใด เราไปผิดศีลเราจะเห็นว่า มันเป็นทุกข์ ที่จริงแล้วมันเป็นทุกข์ตั้งแต่ก่อนที่จะผิดศีลนั่นแหละสมมติเราคิดจะฆ่า อยากจะฆ่าสัตว์ทุกตัวฆ่าแมวฆ่าหมูฆ่าหมาฆ่าปูฆ่าปลาเนี่ย สมมติเราแมวมากวนหรือสัตว์มากวนเราจะแค่ฆ่ามันเนี่ย จิตที่เกิดโทสะเนี่ยเป็นทุกข์นะโทสะขี้นามจะเผาใจให้ร้อนจะเห็นแล้วโอ้ทุกข์ ยังไม่ฆ่าก็ทุกข์ขนาดเนี้ยจะขนาดไหนอีกอะ ถ้าฆ่าลงไปเนี่ยโอ้โห ขณะฆ่าจิตก็ร้อนหลังฆ่าเสร็จมารับวิบากอีก เป็นทุกข์อยู่นานแล้วก็ต้องไปรับใช้ในโลกอีก นั้นนักปฏิบัติที่มีสติ รักษาศีลปกติเนี่ยมันจะผิดศีลไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเห็นว่าเมื่อใดจะผิดศีลน่ะเป็นการเผาตัวเอง เหมือนเราฆ่าตัวเองนั่นแหละ การจะทำลายศีลก็คือทำลายความสุขตัวเอง ทำลายกุศลธรรมตนเองจะเห็นว่าไม่คุ้มเลยก่อนจะทำลายผู้อื่นตัวเองก็ถูกทำลายไป เพราะนั้นภริยะทั้งหลายจึงไม่ละเมิดศีลเพราะอะไร ก็เพราะว่าเห็นชัดว่าการทุศีลตัวเองเป็นทุกข์ ก่อนจะทุศีลก็เป็นทุกข์ขณะทุศีลก็เป็นทุกข์และมีทุกข์ เป็นวิบากต่อไปหลายภพหลายชาติแล้วท่านจะไปละเมิดศีลได้ยังไงเพราะนั้นพระเจ้าทั้งหลายอยู่ในที่ลับ ก็ไม่ทุศีลอยู่ในที่แจ้งก็ไม่ทุศีล เป็นผู้อาจหาญเป็นคนตรงเป็นคนซื่อ แต่ถ้าพวกที่ไม่รักษาศีลชาวบ้านชาวช่องทั้งหลายนะ สีเลนะสุขติยันติศีลนำสุขมาให้นะ เขาไม่รู้จักนะ อย่างเช่นเขาทุศีลอยู่ปกติ ฆ่าสัตว์อยู่ปกติตั้งแต่เกิดแล้วพ่อแม่พาฆ่า คือผิดศีลห้าอยู่ปกติแล้วไม่มี ถามว่าเขาทุกข์ไหม เขาทุกข์ปางตายเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่เห็นว่าตัวเองเป็นทุกข์เพราะอะไร เพราะเขาทุกข์ตั้งแต่เกิดเขาย่อชีวิตเป็นเช่นนั้น ชีวิตเป็นเช่นนั้นถึงเขาไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์เขาก็ทุกข์นะ เขาฆ่าสัตว์เขาก็ทุกข์เพราะโทสะนะ ไปลักทรัพย์ก็ทุกข์เพราะ ความโลภ ทุกข้อเนี่ย ประพฤติเป็นในกามพูดปด ส่อเสียดยาเพ้อเจ้อหรือดื่มสุรา อันผู้ทุศีลเนี่ยเป็นทุกข์ แต่เขาก็ไม่รู้หรอกคนไม่เคยรักษาศีลเพราะว่า เขาเกิดมาเขาก็ทุศีลเป็นปกติเขาก็ทุกข์เป็นปกติเขาคิดว่านั่นน่ะความทุกข์ปกตินั่นแหละคือ เป็นมาตรฐานของเขาเป็นความสุขของเขาเขาก็อยู่แบบทุศีลนั่นแหละ พวกนี้นี่เวลาปฏิบัติธรรมนี่ปฏิบัติไม่ขึ้นนะเพราะว่า แม้แต่ ทุกข์ที่เกิดขึ้นในการทุศีล การทุศีลนี่เป็นสมุทัย ผลเกิดขึ้นในการทุศีลนี่เป็นทุกข์ ธรรมะหยาบๆเขายังไม่เห็น เมื่อของหยาบๆไม่เห็นมันจะปฏิบัติธรรมได้ยังไง ส่วนคนทุศีลเนี่ยจะฆ่าปูฆ่าปลาฆ่ากบฆ่าอะไรเนี่ย คิดจะฆ่าเนี่ยเขาก็ไฟโทสะก็เผาเป็นทุกข์แล้วเขาไม่เห็น ไม่รู้ว่าเป็นทุกข์หรอก เพราะชิน ฆ่าเสร็จก็ไม่รู้สึกเป็นทุกข์ฆ่าหลายๆตัวก็ไม่รู้สึกเป็นทุกข์ ขนาดความทุกข์มันแผดเผาในใจไม่เห็น ออกไปทางกายวาจาใจทางวาจาทางกายจนทุศีลเราก็ไม่เห็น ทุกข์เผาอยู่ขนาดนั้นยังไม่เห็น แล้วเวลามาปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่างเช่นกิเลสมันก่อกวนขึ้นในจิตนั่งสมาธิอยู่นี่ ราคะเกิดขึ้นเป็นทุกข์โทสะเกิดขึ้นเป็นทุกข์โมหะขึ้นเป็นทุกข์ เขาจะเห็นไหม ไม่เห็นแน่นอนอ่ะ เพราะของหยาบๆเขายังไม่เห็นโทษเราก็จะไม่เห็นของละเอียดที่เกิดในใจได้ยังไงเห็นไหม มันไม่เห็นหรอก มันคนเขาจึงทุศีลได้เป็นปกติ ก็หาว่าพวกรักษาศีลเนี่ย เป็นคนโง่ ขาดทุน เสียเปรียบสังคม แต่ไม่รู้ใครโง่ดูแล้ว ธรรมะอันเป็นของละเอียดนะเป็นของละเอียดบางทีก็น่าสงสารชาวบ้าน เขาไม่รู้ เพราะเขาอยู่การทุศีลตลอดก็เล่าร้อนตลอด เราชวนเราเข้าวัดครูบาอาจารย์พระนั่งสมาธิเล็กน้อยก็ ไม่ได้เกิน5 นาทีก็หนีไปโอ้ไม่ไปหรอกไม่สงบ มาใครมาก็ไม่สงบเนี่ยส่วนมากเป็นอย่างนี้นะหลายๆวัด สู้ไปทุศีลไปสนุกสนานไม่ได้ ก็เลยทิ้งวัดทิ้งวาไปอยู่กับอกุศล เนี่ยแม้แต่เรื่องตื้นๆนี่ชาวพุทธนี่ก็ไม่รู้ หลายๆคนนะ ถ้าศีลไม่ดีนี่สมาธิ เกิดยากถึงเกิดก็ล้มปัญญาก็จะเป็นมิจฉาทิฏฐิไป ปัญญาก็ไม่บริสุทธิ์เอาอย่างเช่นว่าการฆ่าสัตว์เนี่ย โดยความจริงแล้วเราจะฆ่ามันในสัตว์มันกลัวตายนะเราสังเกตไหมมันกลัวนะ เราตีเลยเห็นเขาฆ่าสัตว์ก็ตีไปมันร้องนะ ถ้าเป็นปลาก็ชักดึกๆๆมันทุกข์ด้วย โดนฆ่าโดนฟันโดนอะไรเนี่ยมันเจ็บมันกับเราโดนฟันเนี่ย มันเจ็บไหมล่ะ ถ้าเราโดนฟัน แผลใหญ่ๆแล้วแต่แผลใหญ่เลยเข็มทิ่มมือเนี่ยน้ำทิ่มมันยังเจ็บใช่ไหม การไป ฟันไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นปูเป็นปลาก็ดีเนี่ย มันทุกข์แบบแสนสาหัสเลยนะจนมันทนไม่ไหวมันก็ตายไป แล้วมันก็ตายด้วยความกลัวด้วยเพราะว่า มันก็รักชีวิตของมัน เพราะฉะนั้นการฆ่าสัตว์ฆ่าอะไรเนี่ย ถ้าผู้ที่ปฏิบัติธรรมมันจะฆ่าไม่ได้มันเห็นว่ามันน่าสงสาร ชีวิตเราเราก็รักชีวิตเขาเขาก็รักแล้วก็การฆ่าทำให้เขาเจ็บเนี่ย ตัวเองก็ เวลาเจ็บตัวเองก็ไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันมันจะทำไม่ได้มันจะมีพรหมวิหารสี่เกิดขึ้น ว่า ไปทำร้ายชีวิตเขาเขาก็ไม่อยากที่จะตาย เขาไม่อยากที่จะทุกข์ มันทำไม่ลงแม้แต่เราก็ไม่อยากตายไม่อยากทุกข์ เพราะเห็นใจเขาใจเราใช่ไหมล่ะ เมื่อเห็นอย่างนั้นมันก็ไม่กล้าที่จะฆ่า ไม่กล้าที่จะลักของใครอ่ะ แต่ถ้าคนที่ผิดศีลอยู่ปกติ สัตว์อื่นเป็นทุกข์มันก็ไม่รู้เป็นทุกข์นะก็ฆ่าได้เฉยทุกวันทุกวันก็ปัญญามันมองความจริงปรากฏอยู่ที่ก็มองไม่ออกเป็นเรื่องสนุกสนานไปอีก สัตว์มันกลัวตายก็ไม่รู้มันกลัวตาย นี่มันมืดไปหมดละมันมืดตั้งแต่ทุศีลละ การที่ละเมิดศีลห้าเนี่ยจะทำให้กุศลธรรมเกิดขึ้นนี่ยาก แต่ถ้าก็มีศีลห้าเนี่ยกุศลธรรมก็เกิด ง่าย <coughs> รักษาศีลห้านะถ้าตั้งในพรหมวิหารสี่นะรักษาได้ทุกข้อแหละ อย่างเช่นเรามีเมตตาแล้วก็ฆ่าไม่ลงแล้วเห็นไหม ไม่กล้าเบียดเบียนเรามีเมตตาก็ไม่รักของใคร เรามีเมตตาก็ไม่จะ ไปแย่งของรักของหวงใครไม่อยากทำให้ใครเสียใจทำไม่ลง เรามีเมตตาก็ไม่อยากไปโกหกใคร มันโกหกไม่ลงหรอกมันสงสารเขา เรามีเมตตาก็ไม่ไปดื่มสุรา พอสงสารตัวเองสงสารสังคมแล้วเดี๋ยวเมามาก็ไปพูดผิดทำผิดสังคมก็เดือดร้อน สงสารคนหาเงิน <laughs> สงสารเองที่หาเงินมาไปซื้อสุรากินพวกนี้ นั้นถ้าเรามีเมตตารักษาศีลได้ง่ายเมื่อรักษาศีลไปนานๆเมตตาก็เกิดเป็นพื้นฐาน ศีลเป็นพื้นฐานของเมตตาเมตตาเป็นพื้นฐานของศีลสลับกันเกื้อกูลกันไป ส่วนคนไม่รักษาศีลเนี่ยเจริญพรหมวิหารสี่ไม่ขึ้นนะ ทำไมโยมแผ่เมตตาเมื่อไหร่ก็ยังโกรธอยู่ ไม่โกรธได้ไงฆ่าสัตว์ทุกวันมันจะแผ่เมตตาขึ้นไหม <laughs> จิตสัตว์มันกลัวตายเกิดโทสะไปฆ่าทุกวันทุกวันมีแต่โทสะฆ่ามันเนี่ยแล้วจะมาแผ่เมตตามันก็ไม่ขึ้นเนาะ มันสวนทางกันนะ ไปลักทรัพย์เขาอยู่ตลอดอย่างเงี้ย คดโกงอยู่ตลอดแต่จะมาแผ่เมตตามันไม่ขึ้นหรอกเพราะว่ามัน ตรงกันข้ามกัน มันไม่เป็นปัจจัยซึ่งกันและกันเลยอ่ะ อันถ้าใครรักษาศีลดีนะพระมหาสีก็เกิดง่าย สมาธิเกิดง่ายปัญญาเกิดง่าย ท่านได้กล่าวว่าสีลังโลเกอนุตตรัง สีลังโลเกอนุตตรังศีลเป็นเยี่ยมในโลก เมื่อศีลดีรักษาศีลดีก็คือใจเราเป็นปกติ เมื่อใจปกติก็ต้องไม่มารับกรรมที่ละเมิดศีลห้า มานั่งสมาธิ มันก็ไม่มีเรื่องฟุ้งซ่านไม่มีเรื่องเดือดร้อนนะเพราะจิตมันเป็นปกติ สติก็เกิดง่ายสมาธิก็เกิดง่ายปัญญาก็เกิดแล้วเป็นปัจจัยเพื่อพระนิพพานไปได้ไว ถ้าศีลไม่ดีนะคนทุศีลมาเยอะทำชั่วมาเยอะเนี่ย นั่งสมาธิไม่ได้ถึง5 นาทีหรอกดึกดักดึกดักดึกดัก ฟุ้งซ่านเดินหนีเลย เห็นเยอะแล้วดูใจเราก็รู้ เรานั่งไปที่เราไม่สงบอ่ะส่วนมากอ่ะมันเป็นวิบากกรรมที่เราทุศีลมาสังเกตนะ ไม่ใช่เรื่องอื่นหรอก เราเคยทุศีลมันอดีต บางทีนั่งอยู่ มันเคยด่าใครไว้ คำพูดนั้นเกิดขึ้นมาเหตุการณ์ที่ เราเคยด่ากันไว้พูดหยาบ พูดส่อเสียดพูดเจ้อมันเกิดขึ้นมามันก็เกิดโทสะใช่ไหม ก็ฟุ้งซ่านกับเรื่องนั้นแหละนั่นแหละวิบากของการทุศีล หรือไป ลักของใครมาเรื่องนั้นปรากฏขึ้นในใจนั่งสมาธิอยู่ก็อ้าวละ ฟุ้งอยู่ละ ส่วนมากที่มันฟุ้งก็เป็นกรรมที่เราละเมิดศีลห้านั่นแหละที่ทำจิตไม่สงบไปเช็คดูก็ได้ ว่ามันจริงที่อาจารย์ว่าไม่ไปนั่งสมาธิเราก็ดูวันนี้มันฟุ้งเรื่องอะไรลองดูเข้าไป จะเห็นว่าส่วนมากก็ฟุ้งจากศีลมันไม่ดีนะมีเป็นวิบากกรรม ที่ ไปละเมิดศีลห้ามา หรือกรรมที่เป็นอกุศลมา ส่วนมากอยู่อย่างนั้นแต่บางคนไม่ได้ฟุ้งเพราะความชั่วก็มีนะฟุ้งเพราะความดีก็มี ฟุ้งไปในทาน ใน กิจกรรมของสงเคราะห์อะไรสังคมไปก็มีฟุ้งไปในการสร้างวัดสร้างวาไปก็มีเหมือนกัน แต่ก็ยังดีฟุ้งไปในกุศล เอานี้พูด พื้นฐาน เรียกว่าเป็นจุดสำคัญเลยแหละตัวเนี้ยเรียกว่าเป็น พื้นฐานที่แข็งแกร่งจะทำให้เรา เส้นทางในการปฏิบัติเพื่อพระนิพพานเนี่ย เป็นไปได้นะเป็นไปได้โดยไม่ยาก ถ้าเรามีศีล สีลังโลเกอนุตตรังศีลเป็นเยี่ยมในโลก เมื่อศีลดี จิตเป็นปกติไม่เล่าร้อน เจริญสติสติก็เกิดง่าย เมื่อสติเกิดง่ายสติเกิดบ่อยๆสมาธิก็ตั้งมั่น เมื่อสติดีสมาธิดีปัญญาก็เกิด เมื่อเกิดแล้วก็เสื่อมยากเพราะว่าศีลมันดีอยู่แล้วมันไม่มีอะไรมาทำลาย มีแต่ศีลสนับสนุนไม่มีอะไรทำลายให้สมาธิล้มไม่มีอะไรมาทำลายให้ปัญญาเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะว่าศีลมันเป็นพื้น ให้สติสมาธิปัญญาทรงตัว การรักษาศีลก็คือการรักษาใจของเราให้ปกติ การรักษาศีลก็คือการรักษาความสุข การรักษาศีลก็คือเป็น รักษาเป็นเครื่องป้องกันมาตรฐานของชีวิตไม่ตกต่ำ แต่ถ้าทุศีล ก็คือเป็นการทำลายความปกติของจิตให้เป็นอกุศลการทุศีลก็คือ ทำทุกข์นำทุกข์เข้ามาใส่ใจนำเวรมาสู่ใจ การทุศีลก็คือไม่รักตัวเองนั่นแหละ เพราะตัวเองต้องได้รับกรรมจากการทุศีลนั้น ให้เราสำรวมตั้งมั่นในการรักษาศีลให้ดี เราจึงจะได้อานิสงส์สีเลนะสุคติงยันติ ศีลนำให้เกิดสุข สีเลนะโภคสัมปทาศีลนำให้เกิดโภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลนำให้ถึงพระนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะนั้นทั้งหลาย พึงรักษาศีลของตนให้บริสุทธิ์เถิด สมควรโจลา